สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระหายบุญ Channel คลิปนี้จะมา เล่าถึง Life Purpose เป้าหมายในชีวิต คนเรา เกิดมาก็อาจจะมีภารกิจที่จะต้องทำอะไรบางอย่าง หรืออาจจะไม่มีก็ได้ขึ้นอยู่กับแต่ละคน ว่า จะ อยากจะให้มันมีไหมหรือไม่อยากให้มันมี คุณจะใช้ชีวิตยังไงก็เรื่องของคุณ สำหรับผมแล้ว ผมมี Life Purpose ผมมีเป้าหมายในชีวิต มีเพียงแค่อย่างเดียว แต่อาจจะมีจุดประสงค์ย่อยๆตามมามากมาย จุดประสงค์ในชีวิต ภารกิจแห่งชีวิตก็คือ การบรรลุธรรมเป็น อนาคามี ก็ รองจาก พระอรหันต์ก็คืออนาคามี ผมไม่ได้หวังว่าตัวเองจะสามารถ เป็น พระอรหันต์นิพพานในชาตินี้ได้ แต่อนาคามีเป็นสิ่งที่คาดหวังได้อยู่ อืม จะว่าอย่างไงดี ในเรื่องของการบรรลุธรรมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ง่าย มัน ขึ้นอยู่กับวิธีการและระยะเวลาที่คุณอยากจะ บรรลุธรรม ถ้าอยากจะให้บรรลุธรรมไวก็ต้องไป ปฏิบัติธรรมในวัด เพราะมันห่างไกลจากผู้คนไม่มี เรื่องทางโลกให้วุ่นวาย ก็ทำแต่สิ่งที่ตัวเอง ต้องกระทำ เดินจงกรมนั่งสมาธิ ทุกวันเดี๋ยวมันก็หลุดพ้นได้เอง แต่ ผมไม่สามารถ ไม่สิ ผมไม่อยากจะทำแบบนั้น ผมยัง มีกามอยู่ ผมยังอยากจะใช้ชีวิตทางโลก ผมอยากจะมีความสุข อยากจะสะดวกสบาย อยากจะมีนั่นมีนี่ อยากจะมีแฟนครอบครัว หรืออะไรต่างๆในโลก สิ่งต่างๆในโลกมันเย้ายวนใจ ก็ได้เข้าใจก็แบบนั้นแหละ อืม ผมเองก็มีไอดอลที่ เป็นแรงบันดาลใจในการ บรรลุธรรมเหมือนกัน ผม ก็ฟังธรรมมาบ่อย ผมก็พอจะ เข้าใจอยู่บ้าง การบรรลุธรรม มันมีได้หลายวิธี ตั้งแต่ เป็นอุบาสกหรือจะเป็น พระไปบวชหรือจะทำใดๆก็ มีทางเลือกมากมาย ผมก็เลือกที่จะ เป็นฆราวาส และ มีไอดอลเป็น ช่าง ปั้นหม้อ ช่างปั้นหม้อ มีประวัติคร่าวๆอยู่ เขาประกอบอาชีพสุจริต เขาเอาเศษดินจากการที่แมลงขุดออกมาจากพื้นดิน เขาค่อยๆรวบรวมเศษดินจากพวกมันและเอามาปั้นเพื่อดำรงชีวิตอยู่ เขาไม่ได้ขุดดินหรือทำลายดินเพื่อที่จะเอาดินมาสร้างอะไรต่างๆ เขาเลือกที่จะเอาดินจากการที่แมลงขุดเอาไว้ สัตว์ขุดเอาไว้ มาทำเป็นหม้อจากดินอะไรแบบนี้ เขาหาชีพด้วยการปั้นหม้อเพื่อเลี้ยงดูพ่อแม่ที่ตาบอด ใช่ มันเป็นเรื่องราวแค่นี้ แต่มันให้ผมรู้สึกซาบซึ้งใจในความสุจริตของเขา การที่เขาไม่ทำร้ายธรรมชาติแม้เพียงน้อยนิด เขาไม่ขุดดิน เขาไม่ เขาไม่ใช่ เขาไม่ใช้อะไรเพื่อที่จะดึงดินออกมาจากพื้น เขาใช้ดินจากการที่สัตว์หรือแมลงขุดเอาไว้ ค่อยๆรวบรวม มันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมกับการรักษาธรรมชาติ ไม่ทำลายธรรมชาติ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือการที่เขาหาเลี้ยงชีพเพื่อเลี้ยงดูพ่อแม่ที่ตาบอด นั่นเป็นสิ่งที่ซาบซึ้งใจที่สุด ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเป็นแบบนั้น อยากจะทำแบบนั้น ผมอยากจะบรรลุธรรมแบบนั้น เลี้ยงชีพสุจริต เลี้ยงดูพ่อแม่ ครอบครัว อะไรประมาณนี้ ผมอยากจะใช้เส้นทางนั้นในการบรรลุธรรม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยังทำไม่ได้ ผมยังเลี้ยงชีพด้วยตัวเองไม่ได้ ก็ ก็เลยต้องมาทำอะไรแบบนี้ อย่างการอัดวิดีโอและลง YouTube ผมก็ทำเพื่อหวังว่าตัวเองจะมีอาชีพสักอาชีพเข้ามา เพื่อจะทำงานอย่างจริงจังสักที ก็การมีชื่อเสียงอย่างน้อยๆ มันก็อาจจะมีใครสักคนจ้างที่เรา จ้างเราทำอะไรบางอย่าง เป็นสปอนเซอร์อะไรอย่างนี้ อืม จุดประสงค์ก็มีประมาณนั้น การเลี้ยงชีพชอบ การมีสัมมาอาชีวะ อาชีพชอบมันก็เป็นหนึ่งในมรรคมีองค์แปด ที่ผมยัง ทำไม่ได้ ถ้าวันหนึ่งมันก็ต้องทำได้บ้างแหละใช่ไหม คนเราก็คงจะไม่หยุดอยู่ตรงที่เดิมตลอดเวลา อาจจะ คืบหน้าช้านิดหน่อย แต่ มันก็ ต้องดำเนินต่อไป คนเราก็ต้องดำเนินต่อไปใช้ชีวิตต่อไปทุกวัน ไม่มีปุ่มสคิป ไม่มีปุ่มกดข้าม มันก็ต้องเผชิญหน้ากันแบบนี้แหละ อ่ะ อืม ถ้าจะให้ตัวเอง มีอาชีพ จากอาชีพในฝันที่ผมอยากจะทำมัน ก็เพื่อบรรลุธรรมเป็นอนาคามี ก็ มีอาชีพที่คิดได้อยู่ มันได้วาดความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ก็คือการ ตัวเองเป็นนักธุรกิจจดบริษัทชื่อ กระหายบุญแล้วทำผลิตภัณฑ์อย่างถึงออกมาที่สามารถทำให้ คนเราได้บุญ กันจากการ ซื้อมัน อืม ผมอยากจะให้ คน ทุกคนมีบุญติดตัวเป็นตัวของตัวเอง บุญเป็นสิ่งที่หาง่าย มากๆ โดยเฉพาะภพมนุษย์ บุญหาง่ายที่สุดแล้ว การ ไปเกิดในสวรรค์ บุญจะกลายเป็นสิ่งที่หายากทันที ก็ เนื่องจากภพมนุษย์เราสามารถทำความดีให้คนอื่นได้ง่าย ทำดีกับคนเป็นร้อยคนก็ยิ่งได้บุญมากขึ้น ใช่ไหม ตามหลักการนี้ ผมก็อยากจะ ใช้ อาชีพของผมให้เป็นประโยชน์ ทำให้ทุกคนมีบุญ มากขึ้น ใครอยากจะบ่น ว่ามีบุญน้อยเกินไปล่ะ ยิ่งมีบุญเยอะยิ่งดีเท่านั้น ดีต่อตัวคุณเองและดีต่อตัวผมเอง กระหายบุญก็เป็น สิ่งที่บ่งบอก อนาคตของ ผม ของบริษัท ผมอยากจะ ทำให้คุณมีบุญ ผมเองก็ได้บุญเช่นกัน เราวินวินกันทั้งสองฝ่าย นั่นก็เป็นเหตุผลที่อยากจะทำอะไรแบบนั้น ซึ่ง ไอ้เป้าหมายนั้นมันเป็นสิ่งที่บรรลุได้ยาก มากๆ เนื่องจาก มันก็ต้องใช้เงินทุน มหาศาล มหาศาลจริงๆ ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีและอนาคตก็อาจจะมีได้ยากด้วยเช่นกัน ผมไม่ได้มีเงิน ผม ทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ เนื่องจากการขาดเงิน ผมไม่สามารถ มีงานทำงานไกลบ้านไม่ได้ เพราะทำงานไกลบ้านหมายถึงคุณต้องเสียค่าเช่า ต้องเสียค่ารถในการเดินทาง ถ้าหากมันไกลเกิน ก็ยิ่งต้องเสียมาก ซึ่งผมไม่มีเงินพอที่จะเสียมัน ก็เลยต้องมาทำมาหากินด้วยการ ไลฟ์สด อัดคลิปลงไป ใน YouTube อ้อ นั่นแหละ สาเหตุสำคัญ แต่ อย่างน้อยๆ มันก็ดีกว่าที่ตัวเองไม่รู้จะทำอะไร ถึงแม้ว่าการบรรลุธรรมไม่ใช่สิ่งที่ยากแต่ เร็วขึ้นหน่อยมันก็ดี บรรลุธรรมเป็นสิ่งแน่นอนอยู่แล้ว ก็อยากจะให้มัน ไวขึ้น เพราะยิ่งไวเท่าไหร่ เราก็ยิ่งทุกข์ทรมานน้อยลงกับการที่มีชีวิตอยู่ เอาเป็นว่าหวังว่า เรา จะสามารถ บรรลุธรรมได้ไว และหลุดพ้นออกจากโลกนี้ที่แสนโหดร้ายจากคนที่ไม่มีเงิน ไม่มีทอง อ่ะ ราตรีสวัสดิ์ ขอให้ได้พบกันใหม่ในวันต่อๆไป